สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับ แซมจะ พามาดูโกดังเทพารักษ์นะครับ พามาดูรถที่จอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์แล้วก็จะอัปเดตราคาล่าสุดของล่าสุด ที่มีการทำราคามานะครับ ที่โกดังเทพารักษ์นะครับผม เดี๋ยวแซมพาไปเดินดูรถกัน นะครับว่าอะไรจอดกันบ้างราคาเท่าไหร่กันบ้าง แต่ว่าจะไม่ทุกคันนะครับผมเนื่องจากว่า เรื่องราคาแซมอาจจะจำได้ไม่หมดนะครับ แต่ว่าโดยคร่าวๆโดยประมาณการนะครับ ว่าประมาณนี้เนาะเริ่มจาก อันนี้ก่อนเลยครับไททันคันนี้เป็นขับสองนะครับ อันนี้คือลอกสติกเกอร์ให้เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นสีขาวมุกแบบนี้เนาะซึ่งก่อนนั้นเนี่ย เมื่อปลายปียังไม่มีการลอกสติกเกอร์นะแต่ตอนนี้มีการลอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขับสองปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับผม ลายไมล์หลักหมื่นนะครับ ราคาอยู่หกอ่าราคาอยู่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นขับสองนะ อันนี้หน้ายาวปี สิบเก้า นะครับ เลขไมล์แสนเก้านะครับผม ราคาน่าจะอยู่ ประมาณ แปดแสน กว่านะ อันนี้เป็นดีเซลนะครับผม Venturi สองจุดเจ็ด ดีเซล ปี สิบแปด ราคา ห้าแสนหกหมื่น นะครับผม Lexus นะครับ เอ็น เอ็กซ์ สามร้อย ไมล์ แปดหมื่นหนึ่ง นะครับ ปี สิบเก้า ราคา ล้านหกแสนสามหมื่น นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวเอ่อ Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน กิโลนะครับ ราคา หกแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ สีขาวมุกคันนี้เป็น สองจุดห้า จี ปี สิบเก้า นะครับ เลขไมล์แสนสองราคาอยู่ รู้สึกจะอยู่ เจ็ดแสน กว่าบาท หรือประมาณนี้เนาะจำจำไม่ได้เนาะ ตัว G จะได้ในส่วนของตัวนะครับ ตัวซันรูฟนะ แม็กก็จะแตกต่างกัน แล้วก็มีตัวนี้ปรับราคาลงมานะครับ เป็น Accord สองจุดศูนย์ Hybrid Tech Tech คือตัวท็อปสุดนะครับ ปี สิบเก้า คันนี้เลขไมล์ แปดหมื่น แปดหมื่นแปด ราคาเหลือ เจ็ดเก้าเก้า นะครับผมนี่นะ คันนี้ เจ็ดเก้าเก้า ปรับลงมานะ คันนี้ เจ็ดเก้าเก้า นะครับ ปรับลงมา สองหมื่น นะครับผม อันนี้ติดจองนะครับ ส่วน City อยู่ประมาณ สามแสน กลางครับ ปี สิบเก้า นะ ปี สิบเก้า นะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวแซมให้ดูกลุ่มนี้ มันปรับราคามานิดนึงนะครับ จะเริ่มต้นตอนนี้นะครับ ต้องบอกก่อน เป็น dmax บานสไลด์นะครับ เป็นราคาแคมเปญนะครับ มีการปรับราคา ตอนนี้ราคาเริ่มต้น จะอยู่ที่อยู่ที่เกรดรถนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน จนถึง สองแสนสี่พัน นะครับ ถ้าเป็นเกรด A รถเกรด A ไมล์หลักหมื่นจะอยู่ที่ สองแสนสี่พัน นะ ในอย่างคันนี้ไมล์น้อย ไมล์ลูกเยอะอยู่ แปดหมื่น หรือประมาณนี้ นะครับ ถ้าไมล์แสนขึ้นก็ จะอยู่แสนเก้าหมื่นสี่พันโดยประมาณนี้นะครับเนี่ย จะเป็นบานสไลด์ทั้งหมดนะครับ ต้องดูที่เลขไมล์อีกทีนึงนะครับต้องให้แซมเช็คอีกทีนึงครับแต่ว่าราคามันก็อยู่เรทนี้ครับหนึ่งแสน แปดหมื่นสี่พันจนถึง สองแสนสี่พัน บาทนะครับผมเนี่ย ทั้งแถบเลยนะ นี่นะครับ เยอะมากนะครับ เราต้องดู อีกทีนึงนะครับเรื่องเกรดรถแล้วก็เลขไมล์อีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างคันนี้เลขไมล์อยู่ แปดหมื่น นะครับคันนี้ แปดหมื่น ราคา สองแสนสี่พัน บาทนะ นะครับ ทางนั้นเลยนะครับ Fortuner คันนี้แซมเคยถ่ายไว้แล้วนะครับปี สิบแปด สองจุดสี่ โฟร์ wheel ไมล์ สองแสนสี่ ราคา เจ็ดสี่ห้า นะคันนี้สีเทาดำนะครับผม นี่ เดี๋ยวพวกกลุ่มที่มันติดจองไททันพวกเนี้ย ก็จะไม่ได้พูดถึงนะครับแต่เนี้ยที่ยังไม่มีการลอกสติกเกอร์มันก็จะเป็น เนี่ยประมาณนี้เนาะ แต่คันนี้ติดจองหมดแล้วนะเนี่ยยังไม่ลอกสติกเกอร์ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าตอนเนี้ยเรามีการลอกให้แล้วนะครับผม ลอกให้แล้วนะ รถตอนนี้จะเข้าอีกทีคือต้นเดือนหน้าแล้วนะครับ มกราคมนี้รถไม่เข้าแล้วโอ้ นะครับ มีตัวนี้มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นปี ยี่สิบสอง หน้าหมูป่าเป็นตู้คาโก้สูงทรงสูง ไมล์แสนกลางเนี่ยครับอย่างเงี้ย ไมล์แสนกลางอย่างเงี้ยนะครับ ปี ยี่สิบสอง นะครับคันนี้หน้า หมูป่า ตอนเดียวตู้คาโก้แบบนี้สูงมากเนี่ยครับนี่นะครับแบบนี้เลย ราคา สามแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะครับผม ส่วนคันนี้ติดจองแล้วครับสี่ประตู โฟร์ wheel นะ แล้วก็มาดูกลุ่มที่แซมจะนำเสนออีกหนึ่งกลุ่มนะครับเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์อยู่ คันนี้อยู่ที่แสนห้าอยู่สามเก้าเก้านะครับผมเนี่ยสามเก้าเก้า นะครับ กลุ่มนี้เลขไมล์จะอยู่ประมาณแสนกลางจนถึงสองแสนขึ้นนะครับผม เดี๋ยวแซมมีคันนึงแนะนำนะเดี๋ยวแนะนำ ส่วนคันนี้ปี ยี่สิบ ครับผม ปี สองพันยี่สิบ นะครับเลขไมล์คันนี้แสนเจ็ดนะครับผม เป็น หัวเดี่ยวนะครับ ตอนแรกแซมคิดว่าเป็นป้ายฟ้าเป็นจดสองแถวแต่ไม่ใช่ครับป้ายเขียวคือป้ายบรรทุกปกติ นี่เห็นไหมตอนแรกนึกว่าเหมือนสองแถวเลยแต่ไม่ใช่นะครับลงบรรทุกเฉยๆนะครับปกติ เนี่ย ข้างในก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้ข้างหลังนะ เนี่ยเป็นโครงนะครับ แล้วก็มีเหมือนเนี่ยผ้าใบ คลุมเวลา ฝนทรงฝนสาดเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเหมือนกับ มีเนียมนะครับ เป็นมีเนียม คันนี้ไมล์แสนเจ็ดนะครับ รถสวยนะ คันนี้ราคาอยู่ สองแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับผมกทนี้นะ หกศูนย์เก้าศูนย์ ปียี่สิบ ไมล์แสนเจ็ดราคาสาม สองแสนแปดหมื่น ห้าพันบาทนะครับผม แคมรี่ กลุ่มนี้จะไม่เยอะนิดนึงนะครับ ประมาณ สองจุดศูนย์ หรือเปล่า อ่า สองจุดศูนย์ คันนี้น่าจะอยู่ หกแสนกลางนะครับ ถ้าเป็นคันนี้นะ ปีสิบเก้า สองจุดศูนย์ นะ อันนี้ปี สิบเก้า สองจุดห้า นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นหน้า V-Cross นะครับผม เผื่อใครสนใจนะครับ ปียี่สิบ นะครับ รู้สึกจะราคาไม่แน่ใจนะครับ น่าจะราคา สองเก้าเก้า ถ้าไม่ผิดพลาดนะ ต้องบอกก่อนนะครับ บางทีแซมจำได้ไม่หมดนะ V-Cross หน้า V-Cross นะตัวนี้นะครับผม มี Civic Turbo อาร์ เอส นะครับผม คันนี้ถ้าแซมจำไม่ผิด เอ่อ เลขไมล์หลักหมื่นหรือไงเนี่ยนะครับ ราคาอยู่ หกแสน กลางๆไม่เกินเนี่ย สีเทาดำนะครับ เลขไมล์หลักหมื่น แต่แซมจำราคาที่แน่นอนไม่อยู่แล้วราวหกแสน รู้สึก หกแสนสองหมื่นเก้าพัน หรือไงนี่แหละ นะ แต่ว่าคันนี้ต้องมีการเก็บงานคือเนี่ย Honda Lane Watch หรือเนี่ย ต้องมีการเปลี่ยนนะครับผม มีตรงนี้ตำหนินะ แล้วก็ไฟหน้ามันหมองละนะ ต้องดูอีกทีหนึ่งว่ารถเป็นไง แต่ว่ารู้สึกจะ หกสองเก้า นี่แหละ ไม่หลักหมื่นนะคันเนี้ย หกสองเก้า รถอันนี้รถเพิ่งเข้านะครับผม แล้วก็จะมีคันนี้ โฟร์ wheel นะครับสำหรับ ไททัน สองจุดสี่ จี ที เอ็ม ที เกียร์ออโต้ ขับ สี่ นะครับ เลขไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน นะ คันนี้ ราคาอยู่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปรับลงมา สี่หมื่น บาท เหลือ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะ ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ออโต้ขับ สี่ นะครับ ส่วน สี่ ประตูออโต้ตัวเตี้ยมีแนะนำคันนี้เลยนะครับ เลขไมล์แสนห้าหมื่นเจ็ดพันนะ คันนี้รถสวยครับ สี่ ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้หน้า Z Edition นะครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้สวยครับ หกห้าหกหนึ่ง นะครับ น่าสนใจคันนี้นะ เดี๋ยวแซมจะถ่ายคลิปแยกคันนี้อีกทีนึงนะ ถ่ายสองคันนี้เลยนะครับผมนะ Vios กลุ่มนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับ รถเป็นสีขาวนะ เดี๋ยวมีการลอกให้นะครับผม นี่ก็สีประตูตัวเตี้ยเหมือนกัน นะครับผม ส่วนถ้าเกิดใครอยากได้เป็นแบบตู้ Carry Boy แบบนี้นะ สังเกตนะครับ ตู้แตกต่างกันนะ อันนี้เป็นตู้ Carry Boy ทรงเก๋งเห็นไหม จะทรงเสมอเก๋งเนี่ย คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาอยู่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ไมล์อยู่ หนึ่งแสน ต้นต้นแสนหนึ่งแสนสอง แต่ถ้าเป็นบานสไลด์แบบนั้นอ่ะ อันนั้นบานสไลด์เนี่ย จะราคาถูกกว่านะ แต่ถ้าเป็นตู้แบบเนี้ยจะแพงกว่านะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้กลุ่มเนี้ย มันเป็นแบบ ตอนเดียวมี เอ บี เอส นะครับ ราคามันจะเลยสูงกว่านะครับผม แต่ถ้าเป็นกลุ่มแบบเนี้ย ปีใกล้เคียงกันแต่ไม่มี เอ บี เอส นะ ราคามันเลยถูกกว่าพอสมควรนะครับผม นี่นะ ตอนนี้ที่โกดัง เทพารักษ์รถบานสไลด์เยอะมากนะครับผม เยอะมากจริงๆนะ นี่นี่ก็บานสไลด์อีกแล้ว นะครับ หัวเดียวแบบนี้ก็มีนะครับผมแบบว่าเป็นลูกกระบะปกตินะ ก็มีราคา สองเจ็ดเก้า นะ ส่วนกลุ่มนี้แซมทำคลิปไว้แล้วนะครับ แซมทำคลิปไว้แล้วสองคัน แต่ถ้าเกิดให้แซมแนะนำแซมแนะนำคันนี้ครับ เป็น สมาร์ทแคปหน้าหมูป่าปี สองพัน ยี่สิบ นะครับผม นี่นะ เนี่ย เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับผม ราคาถ้าแซมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดต้องบอกก่อนราคาเหลือ สามแสน รู้สึกจะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ต้องบอกก่อนเนาะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ปี ยี่สิบ นะ คันที่แซมแนะนำเป็นแบบ ลูกกระบะปกตินะ ไม่มีแคลรี่บอยนะครับ นี่นะ คันนี้เลยนะครับ ก็มีอีก รถฟ้า รถฟ้าคันนี้ติดจองไปแล้วนะครับผม อันนี้ก็ติดจองแล้วนะ เนี่ยรถมันจะ ตอนเนี้ยที่ลาน โกดังเทพารักษ์เหงาเลยครับตอนนี้ รถไม่เข้าเลย ต้นเดือนหน้าถึงจะเข้ามาเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวพาไปดูล็อกสุดท้ายละ อ่าก็เป็นบานสไลด์อีกเช่นกันนะครับเนี่ย ก่อนหน้านี้บานสไลด์ตรงเนี้ยมีเต็มลานเลยไปหมดแล้วนะครับผม มันก็จะมีตู้คาโก้แบบนี้ครับ <coughs> ประมาณปี สิบเก้า นะครับ แต่กลุ่มนี้ไมล์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไมล์ สองแสน สามแสน เนี่ยกลุ่มนี้นะครับ เรื่องราคายังไงเดี๋ยวเช็คให้อีกทีนึงนะครับ อ่า เนี่ยครับ ปี สิบเก้า นะครับผมแบบเนี้ย แซมดูราคาให้นะ สีส้มอันนี้จะเป็น Smart Cab สีส้มปี สิบเก้า นะครับ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมไม่เกินจากนี้นะ ตู้คาโก้แบบนี้นะ ก็มีอยู่หลายคันอยู่นะครับผม อย่างคันเนี้ย เลขไมล์เยอะมากครับ เลขไมล์อยู่ สามแสน น่ะ ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ย คันนี้เลขไมล์ สามแสน อันนี้ก็ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ราคา สามแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะครับผม นี่ก็เป็น เจอไททันอีกหนึ่งคันเนี่ยครับ ยังไม่ลอกสติกเกอร์ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เป็นขับสองนะครับผม มีนี่อีกคันหนึ่งนะ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้เนาะ ก็มาอัปเดต โดยประมาณนี้นะครับผม นี่ก็อีกคันหนึ่งนะครับ ไททัน เนี่ยเหมือนคันข้างบนเลยที่แซมบอกปี ยี่สิบ ราคา สองแปดห้า ทั้งหมดนะครับ แต่คันที่แซมแนะนำจะแนะนำคันด้านบน นะครับผม รถสวยกว่า เนี่ยเห็นไหมพอ เอาผ้าใบลงมาก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยเอาผ้าใบลงมาละ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ อืม ถ้ามีเวลาช่วงเย็นๆ เดี๋ยวแซมจะเข้าไปบางนา จะไปถ่ายรูป อาจจะไปอัปเดตอีกครั้งหนึ่งเนาะ ต้องดูก่อนนะครับผม อาจจะเข้าหรือไม่เข้า นะครับผม ก็ตอนนี้โกดังเทพรักษ์ก็อัปเดตล่าสุดของวันนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ในเรื่องของรถที่จอดแล้วก็ราคา นะครับผม ถ้าราคามันไม่ตรงอะไรยังไงแซมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งให้แซมด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปที่แซมทำวิดีโอลงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วนะทุกคนฝากเบอร์โทรครับผม ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผมไปแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับ